พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์คืนนี้ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ เป็นวันสุดสัปดาห์ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุดกันสองวัน ข่าวทะลุไมค์มาตอนหนึ่งทุ่มครับ มาตอนหนึ่งทุ่มจันทร์ถึงศุกร์ สัปดาห์หน้าก็จะว่ากันจันทร์พุธศุกร์สัปดาห์ละสามวัน คือมันเกี่ยวกับข่าว คือข่าวตอนเนี้ยมันคล้ายๆกัน แล้วไอ้อย่างผมผมก็พยายามเจาะข่าว พยายามเจาะข่าว อย่างที่เขามีอยู่แล้วเราก็ไปตามเขาท่านก็ไม่อยากฟัง ท่านก็อยากจะฟังข่าวที่มัน มันเจาะมาแล้วมันสืบมาแล้วมันสอบมาแล้วแล้วเป็นข่าวที่ท่านยังไม่เคยได้ยินมาก่อน ผมต้องการทำข่าวอย่างเงี้ย นะเอาเรื่องอย่างเนี้ยมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง คือรายการนี้เป็นรายการของผมเองนะครับ นะข่าวทะลุไมค์มันทำมาตั้งแต่ หกปีแล้วมั้ง จนมียอดวิวที่คนเข้ามาชมประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านวิว ตอนนี้คงไม่ถึงแล้วล่ะ นะบางท่านก็เบื่อไปบ้างบางท่านก็ยังเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นบางท่านก็ให้กำลังใจบุญรวี ในการทำหน้าที่มา เอาข่าวคราวมาวิเคราะห์วิจารณ์ และบางคนก็ให้กำลังใจเรื่องของพรรครวมใจไทยของผม ก็ งานมันเยอะตอนนี้นะครับแต่ก็พยายามจะจะทำ จะทำให้ท่านได้รู้ความเคลื่อนไหวของบ้านเมือง ทีนี้รายการนี้ มันจะมี นะสัปดาห์หน้าจะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ตอนหนึ่งทุ่ม แล้วไอ้จันทร์พุธศุกร์มีสองรายการติดกันเลย ข่าวทะลุไมค์หนึ่งทุ่ม พอไปสองทุ่มรวมหัวทีวีครับ เอากันให้แน่นเลยครับจันทร์พุธศุกร์ ผมตั้งใจอย่างนี้แล้วพยายามหาข่าวเจาะข่าวคือท่านฟังแล้วมันนะเอางี้ก็แล้วกัน แต่ถ้าทุกวันทุกวันบางวันมันเหมือนแกงจืดอ่ะผมเข้าใจ ก็อยากให้มันจี๊ดจ๊าดทุกวัน วันนี้ก็พอจี๊ดจ๊าดครับก็พอจี๊ดจ๊าด คือคนอยากรู้เบื้องลึก ที่ทำไมท่านนายกอนุทินถึงพูดว่า จะยุบสภาวันนั้นวันนี้มันมียังไงอะไรหลายท่านก็ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเปิดเบื้องหลังให้ฟังกัน คือเป็นแผนลึกครับ แผนลึกที่นายกอนุทินพยายามที่จะ เป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองให้ได้ เอางี้ก็แล้วกัน เพราะว่าพรรคอื่นเนี่ยมันเจ๊งบงหมด มันเจ๊งบงหมด มันก็มีคุณอนุทินชาญวีรกูลที่ ที่เพิ่งเข้ามาและเวลาเดือนสองเดือนเนี่ย มันยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่ แต่คนก็ฮือฮานะ ฮือฮาอะไรครับ ฮือฮาเรื่องของแคนดิเดตนายก ที่มีคุณอนุทินมีคุณสุปจี และก็มีคุณเอกนิติซึ่งเป็นคนนอกที่เข้ามาร่วมงานตอนนี้แล้วก็มีผลงานเป็นที่ประทับใจของประชาชน เอาพร้อมไหมล่ะ พร้อมแล้ว ก็รอวันที่นายกจะยุบสภา ไม่เกินวันที่สิบสองเดือนธันวาคม จริงๆเนี่ยเขาตั้งใจจะยุบสามสิบเอ็ดมกรา แต่ฝ่ายค้าน ก็อยากจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจในมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยท่านยุบแน่นอน เพราะมันมีผล มีผลยังไงก็คือ พออภิปรายเสร็จก็ต้องยกมือ ถ้าพรรคประชาชนมาร่วมด้วยคุณอนุทินก็กลิ้งคาสภาเหมือนกับ คุณแพทองธารกลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญแต่ถ้าเป็นมาตราหนึ่งห้าสองเนี่ย อภิปรายได้แต่ไม่ลงมติไง ไม่ลงมติไม่เดือดร้อน ซัดกันไปซัดกันมาฝ่ายค้านซัดไปฝ่ายรัฐบาลซัดมา มันก็สนุกดีนะให้เขาชี้แจงบ้างเขาเพิ่งทำงานได้แค่สองเดือนเอง นะ ได้แค่สองเดือนเองทำแค่นี้ก็ก็ดีแล้ว ก็ดีแล้วมันต้องพยายามต่อไปไอ้สองเดือนมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยซึ่งเขาประกาศเนี่ยเขาพร้อม ที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งด้วยนะ ลงมติด้วยนี่เขาประกาศแล้วนะ เขาประกาศไว้หลายครั้งเขาบอกจะทำตามใจอนุทินไม่ได้ ต้องทำตามใจพรรคเพื่อไทย นะ นายกอนุทินเขาก็ประกาศเหมือนกันบอกพร้อมเหมือนกันเอาเอาไงเอากัน ตอนนี้เขาบอกเขาเตรียมแล้วในการร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาไว้แล้ว เพราะรัฐธรรมนูญระบุว่า เมื่อฝ่ายค้าน ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล หรือทั้งคณะแล้วเนี่ย จะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ เว้นเสียแต่ว่า จะมีการถอนญัตติ ทีนี้ หนึ่งในห้าไงสสมีห้าร้อยคนตอนนี้เหลือไม่ถึงห้าร้อย นะเหลือสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยเจ็ดแปดสิบคนอดีตสี่ร้อยเก้าสิบคน นะเพราะว่า พรรคประชาชนถูกยุบไปพรรคก้าวไกลถูกยุบไปการบริหารพรรคประชาชนหลายคนก็ถูกตัดออกไปก็เหลือสี่ร้อยเก้าสิบกว่าคน นะหนึ่งในห้า ก็ประมาณไม่ถึงร้อยคนก็ประมาณเก้าสิบกว่าคน เก้าสิบกว่าคน นะทีนี้ไปยื่นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขายื่นตอนนี้ยังไม่ยื่นนะถ้ายื่นแล้วเนี่ย ไม่มีสิทธิยุบสภา เว้นเสียแต่ว่า ไอ้ร้อยไอ้เก้าสิบเก้าคนเนี่ยเก้าสิบกว่าคนเนี่ยกี่คนยังไม่รู้ นะ อาจจะมีสักสิบคนถอนญัตติอันนี้เป็นไปได้ เป็นไปได้ ก็ ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ล้มไม่เป็นท่าเลย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย สิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่ สิ่งที่ใช่เรายังไม่เห็นตามที่ผมบอกให้ฟัง ฉะนั้นอันนี้แหละครับ ท่านผู้ชมมันคือเกมการเมืองมันการชิงไหวชิงพริบชิงเล่ชิงเหลี่ยม ของวงการเมือง แต่ แต่ในที่สุดแล้ว ในที่สุดแล้ว หลายพรรคก็พร้อมที่จะสู่เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง เพราะ คุณอนุทินประกาศ ชัดเจนว่าถ้ามา จะซักฟอกมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย ผมจะคืนอำนาจให้ประชาชนทันที หลายคนถามทำไมไม่สู้ จะสู้ได้ไงล่ะวะ มันเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไงก็แพ้ คุณจะอภิปรายยังไงก็แล้วแต่ นะเราจะตอบให้ดีที่สุดยังไงก็แล้วแต่ ประชาชนเห็นด้วยในการตอบของพรรครัฐบาล แต่พอลงมติก็แพ้เขาอยู่แล้ว นะลำพังพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมีแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง ไม่สามารถจะล้มรัฐบาลได้ แต่ถ้าพรรคประชาชนเนี่ยมีหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียง เข้ามาผนวกและรวมด้วย นะเพราะมันไส้นายกอนุทิน รัฐบาลล้มคาสภาเลย แล้ว คุณอนุทินเขาไม่กล้าเสี่ยง เขาไม่กล้าเสี่ยงหนีก็หนี นะ หนีก็หนีจะได้ไม่เสียประวัติ ว่า ถูกอภิปรายล้มคาสภา แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเสียงข้างน้อย นะยังไงก็ต้องสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว นะนี่คือการชิงไหวชิงพริบ ชิงไหวชิงพริบ ฉะนั้น หมายความว่าถ้าหากพรรคเพื่อไทย จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจริงๆก็แสดงว่า พร้อมไหมล่ะ ปากก็บอกว่าพร้อมแต่จริงๆพร้อมไหมล่ะ ถ้าพร้อมก็เอาเลย แล้วดูคุณอนุทินจะทำไง เวลานี้เขาก็สืบอยู่แล้ว สืบอยู่แล้วคุณกำลังไล่เพื่อขอรายชื่อ นะ ถ้าถ้าไล่แล้วขอรายชื่อถ้ามีข่าวว่าเอ้ยใกล้ครบแล้วเขาก็ชิงยุบสภาเพราะเวลานี้เขาร่าง เขาร่างพระราชกฤษฎีกาไว้ล่วงหน้าแล้วเพียงแต่ใส่วันที่ เซ็นชื่อไว้แล้วด้วย เขาก็ยื่นต่อประธานวันนอร์ประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อส่งขึ้นทูลเกล้ายุบสภา ทันที ตามที่เขาพูดไว้นั่นแหละ นะ ตามที่เขาพูดไว้นั่นแหละ ฉะนั้นงานนี้ถ้ามีการ ยื่นญัตติไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย นักวิเคราะห์การเมืองเขาบอกบุญรวี เลือดสาดแน่นอนกลางสภา เชือดเฉือนกัน เต็มที่เพราะว่า แผลของรัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะแกนนำรัฐบาล มันแผลเวอะหวะเลยถ้าพูดกันตามจริง นะความดีก็มีความชั่วก็มี ผสมผสานกัน นะประชาชนชอบก็เยอะประชาชนรังเกียจก็มาก คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ นะแต่ท่านนายกอนุทินท่านก็บ้าดีเดือดเหมือนกัน บ้าดีเดือดยังไงกูไม่กลัวมึงไง กูไม่กลัวมึงเอาไงก็เอากันวะ นะเพราะพรรคเพื่อไทยตอนที่คุณแพทองธารเป็นรัฐบาลก็แผลเวอะหวะเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มีแผลแผลเวอะหวะเหมือนกัน ฉะนั้นไม่ว่าจะมีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไงก็ตาม เคยแจกเงินหมื่น บอกว่าจะเป็นพายุเศรษฐกิจ มันก็หายวับไปกับตา นะ แล้วหลังจากนั้นก็มีคลิปเสียงของฮุนเซนกับแพทองธาร ก็เป็นตราบาปที่คนนินทากันว่าขายชาติหรือเปล่า จนกลายเป็นความขัดแย้งใหญ่โตให้ทหารต้องเสียชีวิตขาขาดประชาชนล้มตาย ก็เพราะสองตระกูลเขาซัดกันเขาทะเลาะกันเขากัดกันก็คือตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเซน นะก็มีแผลเต็มตัวรัฐบาลของแพทองธารไม่ใช่จะไม่มีแผลแต่วันนี้ เธอถอยแล้ว เมื่อวานบอกแล้วว่าถอยสุดๆแล้วจะไม่ยุ่งอีกแล้วชินวัตร กับการเมือง ก็ดีครับ เอาอนุโมทนาสาธุก็ดี ก็เห็นแก่พ่อพ่อเดือดร้อนพ่อคิดมากพ่อเครียด คดีก็ยังไม่สิ้นสุด นะจะได้พักโทษหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ หลายคนก็สงสารแต่ ต้องทำใจนะคุณแพทองธารทุกอย่างเป็นไปตามกรรม ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมถ้าก่อกรรมไว้กรรมมันก็จะ เริ่มแสดงให้ ผู้คนได้เห็นว่านี่คือการเริ่มรับกรรมครับ ส่วนสำหรับนายกอนุทินเนี่ย เขาก็มีปัญหาเรื่องเขากระโดง คดีเขากระโดงปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ที่ยังปราบไม่จบไม่สิ้น แล้วแถมยังมีการนินทาว่าในคณะรัฐมนตรีเนี่ย ก็มีรัฐมนตรีสแกมเมอร์อยู่ด้วยสองคน ก็เป็นการกล่าวหา ข้อเท็จจริงยังไงผมไม่รู้ ไม่มีใครรู้เพราะไม่มีการแสดงตัวไม่มีการระบุตัว มันเป็นแต่ลมเพลมพัดที่พูดออกมา มันยังไม่มีหลักฐานอะไรแน่ชัดเรื่องสแกมเมอร์เรื่องของรัฐมนตรีที่เป็นสแกมเมอร์ ไอ้คนที่ปูดข่าวแน่จริงก็ปูดออกมาให้มันรู้กันไปเลย ก็ไม่กล้าปูด สุดท้าย มันก็จะย้อนกลับไป ที่คุณทักษิณที่อยู่ในคุกตอนนี้ นะ และก็ย้อนกลับไปรัฐมนตรีบางคนเต็มๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สนามกอล์ฟ ซึ่งเป็นที่ธรณีสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนายธรรมสมิธเขาเรียกอะไรนายเบนสมิธ นะซึ่งมาเกี่ยวพันกับคุณทักษิณ ในการนั่งคุยกันครั้งกี่ครั้งรู้จักกันอะไรกันยืมเรือยอชต์นะไปพบอันวาที่กลางทะเลทะเลอันดามัน นะหรือไม่ว่าจะซื้อเรือยอชต์หรือซื้อเครื่องบินอะไรก็แล้วแต่นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวเขาแต่การที่ไปพบกันมันมีนัยยะบางอย่างทำให้คนคิด ทำให้คนคิดและทำให้พรรคการเมืองฝ่ายแค้น ฝ่ายค้ำที่เป็นพรรคส้มเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ย เขาก็ฉวยโอกาสเรื่องนี้ ออกมาซัดพรรคเพื่อไทย กับซัดพรรคภูมิใจไทย ผมถึงบอกไงการเมือง ที่ท่านเห็นไม่ใช่ ที่ใช่นะท่านยังไม่เห็น และกำลังจะเห็นครับ และกำลังจะเห็น ฉะนั้นการเมืองณวันนี้ประชาชนเบื่อผมเข้าใจ เวลาทำโพลไม่มีใครมาได้อันดับหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นบุคคลว่า ต้องการคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมือง ยังไม่มีใครปักใจจะเลือกพรรคการเมืองไหนเป็นอันดับหนึ่งเลย ตอนนี้เริ่มหาเสียงแล้ว นะพรรคประชาชนใช้เด็กเป็นเหยื่อในการหาเสียง ให้เด็กออกมาพูดให้เด็กออกมาออดอ้อน ไม่ควรใช้เด็ก ไม่ควรใช้เด็กเข้ามาวุ่นวาย เด็กเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เกี่ยวไปสอนเขาพูดแล้วก็อัดเสียงอัดคลิปออกมาออกหลอกประชาชน อย่าทำทุเรศ ผมบอกทุเรศพรรคประชาชน นะ ไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลมีเดียในในใน Facebook ใน TikTok หรือในในใน YouTube เขาจะไม่ใช้แรงงานเด็ก ไม่ใช้แรงงานเด็กออกมา หาแดกหากินในเรื่องอย่างนี้ นี่คือการหากินหาแดก ของพรรคประชาชน หาเสียงของพรรคประชาชน โดยเอาเด็กเป็นเครื่องมือซึ่งมันไม่ถูกต้องเด็กเขาไม่รู้เรื่อง เด็กเขาเป็นคนเป็นคนบริสุทธิ์ เขาไม่เข้าใจเรื่องการเมืองเขายังเรียนหนังสืออยู่ นะเอาเด็กสามขวบสี่ขวบห้าขวบออกมา ออกมาพูดทาง TikTok ออกมาพูดทางนั้น ซึ่งมันไม่ไม่สมควรมันไม่เหมาะสม ใครเขาดูแล้วเขาก็ เขาก็นินทาใครเขาดูแล้วเขาก็ไม่พอใจคือมันไม่ยุติธรรม กับเด็ก เอาแรงงานเด็กมาใช้ นะต้องการให้คนเนี่ยเออเห็นเด็กมาพูดน่ารักเออพรรคประชาชนดีคุณทำไมไม่ทำด้วยตัวเอง เสียงคุณตกขนาดนั้นเหรือถึงต้องใช้แรงงานเด็ก ประชาชนนิยมชมชอบน้อยลงไปเหรอ มันจะตายโหงตายห่าหรือไม่มีคนเลือกหรือยังไงถึงจะใช้แรงงานเด็ก โอ้นี่จริงๆนะครับผมเนี่ยไม่กล้าใช้เลย ไม่กล้าใช้เลยแม้แต่คิดยังไม่กล้าคิดเลยไง คิดยังไม่กล้าคิดเลย นะ ฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังทำให้การเมืองเนี่ย ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมีปัญหา ทำให้ผู้คนเข้าใจผิด และเป็นพรรคการเมืองที่ฉวยโอกาส ซึ่งมันไม่สมควร อันนี้ผมขอตำหนิเลยนะ ตำหนิคุณเท้ง ในฐานะหัวหน้าพรรคคุณณัฐพงษ์ และขอตำหนิคุณธนาธร ผมไม่เคยพูดถึงท่านในฐานะที่ผมก็เคารพนับถือและก็ ชอบพอตอนที่ผมอยู่พรรคอนาคตใหม่ นะ ก็วันนี้ก็ยังไม่เสื่อมคลาย แต่ไม่ควรเอาเด็กมาเป็นเครื่องมือ ผมบอกคุณธนาธรเท่านี้ก็แล้วกัน นะ ทีนี้ไอ้ความพร้อมในการเลือกตั้งวันนี้ พรรคที่พร้อมที่สุดเนี่ย เขาบอกคือพรรคภูมิใจไทย รองลงมาก็คือพรรคประชาชนแต่ผมคิดว่าเขาไม่พร้อมหรอก ไม่พร้อมเอาเด็กมาหาแดกหากิน นะ ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาก็มีปัญหาเรื่องพ่อ นะทักษิณคิดเพื่อไทยทำตอนนี้มันไม่มีแล้วพ่อติดคุก นะแล้วไม่มีตัวชี้แนะไม่มีที่ปรึกษา ก็อยู่กันแบบแกนๆแต่เขาก็ สามารถที่จะรวบรวมคนส่งได้ครบ ระบบเขตสี่ร้อยเขต และระบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน คือส่งไปร้อยคนมันไม่ได้ร้อยคนหรอกครับ คือเอาแค่พอได้ นะ พรรครวมใจไทยบุญรวีไม่ส่งขนาดนั้นหรอกมันไม่มีได้หรอกร้อยคนเอาสักยี่สิบคนสิบห้าคนก็พอแล้ว นะตอนนี้เตรียมเขตไว้ประมาณสักสามสิบประมาณนั้น นะก็อยู่ประมาณนั้นอาจจะเพิ่มนิดหน่อยคือคือเราต้องการคุณภาพไม่ต้องการปริมาณ เอาที่มีคุณภาพและอยู่ถ้าเป็นสส ต้องไม่ขายตัวต้องไม่เป็นงูเห่าเท่านี้พอแล้ว เราทำการเมืองแค่นี้มันช่วยประชาชนได้เยอะ มันช่วยประชาชนได้เยอะเพราะเราจริงใจกับประชาชน และที่สำคัญคือเราไม่ซื้อเสียง นะเราไม่ซื้อเสียงเราไม่ลงทุนเมื่อไม่ลงทุนเข้าไปแล้ว มันก็ไม่ทุจริตคอร์รัปชันไม่ต้องไม่ต้องหวังกำไร เหมือนกับนักธุรกิจ เราทำหน้าที่ช่วยประชาชน นะเราไม่ซื้อประชาชน เมื่อเราไม่ลงทุนซื้อ เราก็ไม่ต้องการอะไรแล้วเราต้องการช่วยเหลือ ประชาชน มันไม่มีต้นทุนไง เมื่อไม่มีต้นทุนคุณจะไปเอาอะไรอ่ะ คิดเท่านี้พอ คิดเท่านี้พอพอทำการเมืองได้ มีสักยี่สิบเสียงสามสิบเสียงส่งเขตสามสิบเสียงส่งบัญชีรายชื่อสิบห้าเสียง สี่สิบห้าเสียงก็พอแล้ว ว่าจะได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ประชาชน นะ พร้อมที่จะ รับใช้ นะในนามของพรรค รวมใจไทย ทีนี้คุณอนุทินเนี่ยเมื่อวานเนี่ย เขาเปิดแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย ก็มีชื่อของคุณสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีชื่อของคุณเอกนิตินิติทันประภาส ก็ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คนฮือฮากันมากเพราะสองคนนี้เป็นคนที่มีฝีมือมีความรู้ความสามารถตั้งใจจริงและไม่ได้อยู่ในพรรคการเมือง ทำงาน โดยเขาเชิญมา จากสายนักธุรกิจ หรือสายอาชีพ พอมาทำแล้ว บริหารประเทศได้เดือนกว่าสองเดือนมันก็เข้าตาประชาชน ฉะนั้นกระแสมาสองวันแล้วที่ประกาศแคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทย มันก็เป็นกระแสที่แรงประชาชนชอบ นะตั้งแต่ทำงาน ขายข้าวให้สิงคโปร์ ได้แสนตัน นี่ยังไม่รวมจีนนะจีนไม่เกี่ยวเพราะว่า ในหลวงเสด็จ นะจีนก็เลยประกาศซื้อข้าวห้าแสนตัน คุณสุปจีไปอเมริกา นะ ก็ไปเดินสายในการโปรโมทสินค้าไทย ไปตะวันออกกลางก็ไปโปรโมทข้าวโปรโมทสินค้าไทย ไปอินเดียก็มีอะไรถือติดมือกลับมา นักบริหารมันต้องเป็นอย่างนี้ มันต้องเป็นอย่างนี้เพราะทำงานเนี่ยโดยไม่ได้หวังคะแนนเสียง เพราะท่านไม่ได้อยู่ในวงการเมืองไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยแต่ได้รับเชิญจาก คุณอนุทิน นายกอนุทิน มาร่วมงาน นะมาร่วมงานท่านก็ยินดีมาร่วมงานแต่มาร่วมงานแล้ว ประชาชนถูกใจครับ นะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ พรรคภูมิใจไทยเขามีแต่ในขณะเดียวกันพรรคส้มไม่มี พรรคประชาชนไม่มี เวลานี้ก็เลยเอาเด็กเข้ามาลวงโลกไง มาลวงโลก นะ ส่วนคนที่เขามีที่เก่งๆก็อย่างคุณสิริกัญญาตันสกุล คุณวิโรจน์ลัคนาอดิศรคุณเท้ง นะแล้วก็ คุณโรมรังสิมัน ก็ไม่รู้จะอยู่ได้สักกี่วันเพราะมีคดีติดตัวหนึ่งหนึ่งสอง นะ ยี่สิบห้าคนซึ่งเป็นสสในปัจจุบันนี้ ก็จะมีปัญหาเรื่องคดี จะต้องหายสาบสูญไป อาจจะตลอดชีวิตของการเล่นการเมืองก็ได้ นะเพราะว่ามันมีตัวอย่างมาแล้วมีศาลตั้งต้นมาแล้วหลายคนที่ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองตัดสินให้บุคคลหลายคนเนี่ย ที่มีปัญหาทางด้านการเมืองเนี่ย จะต้องมีอันเป็นไป จะต้องมีอันเป็นไป ก็คือห้ามเล่นการเมือง ตลอดชีวิต ไม่ใช่สิบปีนะ ตลอดชีวิตหลายคนตลอดชีวิต อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังขนาดอยู่ในสภาเสียบบัตรแทนกันอย่างเงี้ย ศาลฎีกาสั่งตัดสินจำคุกเก้าเดือน นอกจากถูกจำคุกเก้าเดือนแล้วยังตัดสิน ห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิตตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตก็มีให้เห็นแล้วก็เป็นของพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละ นะสองสามคนในอดีตที่เห็น ฉะนั้นเรื่องที่ขึ้นไปเนี่ยไม่มีรอดสักราย ไม่มีรอดสักราย เหมือนกับคดีหนึ่งหนึ่งสอง บ่อนแซ่สถาบันก็ไม่เห็นมีรอดสักราย นะคือบ้านเมืองมีขื่อมีแปรบ้านเมืองมีกฎหมายต้องยึดกฎหมายโดยความเป็นธรรมเสมอภาคเท่าเทียมกันครับ อ่ะก็มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เราก็ตามดูกันต่อไปครับ นี่ก็คือ ข่าวทะลุไมค์หนึ่งทุ่ม ตั้งแต่หนึ่งทุ่มคืนนี้คือวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน อ้าวพรุ่งนี้วันเสาร์ ศูนย์สุขภาพเบต้าวันไม่หยุดครับเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดท่านจะสั่งซื้อได้ตลอดเวลา ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด แบ่งทีละสองก็ได้ เบต้าวัน สารจากเบต้ากลูแคนเอามาใส่แคปซูลผสมวิตามินขออนุญาตจากอย.ปีนี้ปีที่สิบเอ็ดแล้วขึ้นปีที่สิบสอง และนอกจากขออนุญาตจากอย.แล้วยังขออนุญาตโฆษณาจากอย.บอกว่าอย.ได้อนุญาตว่าเบต้าวัน สารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว นะสบายใจหายห่วงครับและที่สบายใจมากกว่านั้นนั่นก็คือผลการวิจัยของมหาลัยหลายแห่งเช่นฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกอยู่ที่สหรัฐอเมริกายืนยันชัดเจนว่าเบต้ากลูแคน นี่ดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ เป็นสารที่ดีที่สุดและไม่มีสารใน ไม่มีสารตัวนี้ในผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเช่นสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย อันนี้ในตัวอื่นมีหลายมีหลายยี่ห้อ นะ แต่เบต้ากลูแคนหรือเบต้าวันเราเนี่ยไม่มีวางขายในท้องตลาด ชื่อมันเบต้าวันนะครับส่วนเบต้ากลูแคนมันเป็นชื่อสามัญบางคนเอาไปตั้งชื่อสามัญเลย อ่ามันไม่ใช่ครับต้องต้องเป็นเป็นยี่ห้อว่ายี่ห้อนี้แต่คุณบางทีไปขายในในสื่อโซเชียลนะไม่ได้ขออนุญาตอย.นะระวังด้วยก็แล้วกัน นะคือทำต้องทำให้มันถูกต้อง ฉะนั้นเบต้าวันเนี่ยเรียบร้อยขออนุญาตอย.เรียบร้อยและบอกด้วยในทางวิชาการคือมีสารที่สร้างภูมิต้านทานในร่างกายนอกจากมีสารที่ตั้งภูมิสร้างภูมิต้านทานในร่างกายแล้วยังมีสารที่เขาเรียกเซลล์เพชฌฆาต killer cell อะไรที่แปลกปลอมมาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตเชื้อมะเร็งมะเร็งอะไรก็แล้วแต่มันฆ่าทิ้ง ฉะนั้นหลายท่านรับประทานทุกวันเหมือนผม ผมก็รับประทานวันละสองเม็ดทุกวัน นะจนทำให้ร่างกายเนี่ยเรา เราก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็สบาย นะเพราะว่ามันมีผลการวิจัยที่ยืนยันได้ไม่ต้องไปคิดมากอย่างเช่นที่ผมบอกเนี่ยดีที่สุดในโลกนะคนที่เอามาแปลเป็นภาษาไทยก็คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันชัดเจนครับและตั้งชื่ออย่างนี้ด้วยเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดจำหน่าย นะแค่นี้ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากแล้ว นะมันชัดเจนครับ มันชัดเจนครับ เอามีรายละเอียดท้ายรายการ นะต้นรายการผมจะไม่โฆษณาจะลุยเรื่องข่าวนะตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์ ตามดูได้ครับบูสบั้นหันแหลกครับ นะรายการเริ่มบูสบั้นหันแหลก สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานในร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามิน อี และโคเอนไซม์ คิว เท็น ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบสิบปีซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับสนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์